Good morning นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ teacher อีกแล้ว เราก็เรียนในเรื่องของ you and me จบไปแล้วนะคะ แล้วก็สั่งงานทำงานเรียบร้อย ใครที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ ก็ส่งมาได้ที่ไลน์ส่วนตัว teacher ได้อีกเช่นเคยค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นเรื่องของบทที่ 2 Unit 2 My Family นะคะ ก็คือเกี่ยวกับครอบครัวของฉัน My แปลว่าของฉัน Family แปลว่าครอบครัวนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดนะคะ สีเหลืองเล่มสีเหลืองของภาษาอังกฤษนั่นเอง มาเลย เปิดไปหน้าที่ 23 เลยค่ะ โอเค วันนี้ก็จะเรียนประมาณ 2-3 สไลด์ แล้วเดี๋ยวก็จะหยุดพักให้ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็ teacher จะไม่ให้การบ้านนะคะ ไม่สั่งงานแต่ให้นักเรียนเขียนเป็นเหมือนคำอ่านลงไปในแบบฝึกหัดตามที่ teacher เขียนเลยนะ เดี๋ยวจะมีการบ้านในสัปดาห์ต่อไปในวิดีโอต่อไปนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง family ก็คือครอบครัวของฉันแน่นอน ครอบครัวก็ต้องมีใครคะ มีคุณพ่อ คุณแม่ มีเรา ถ้าใครมีพี่ชายหรือน้องชาย หรือใครมีพี่สาวหรือน้องสาวก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะ บางคนก็เป็นลูกคนเดียวเนาะ บางคนก็มีคุณตาคุณยายด้วยนะคะ หรือคุณปู่คุณย่า วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่า listen and say ให้นักเรียนฟังค่ะ listen and แปลว่าและ say แปลว่าพูด ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามนะคะ เขาบอกว่า Tina and Sue are looking at the album อัลบั้มก็คือเหมือนเป็นอัลบั้มรูปภาพค่ะ ตินาแล้วก็ซูเนี่ยเขากำลังดูเนาะ look แปลว่าดู looking เนี่ยเป็นการเป็น verb ing เป็นการกระทำกำลังทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยกำลังดูอัลบั้มรูปภาพของเขา เขาก็มีการสนทนากันสองคนให้เราดูนะคะว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง มาดู นี้เขาพูดว่า Is that your family? เขาบอกว่าไง Is that your family? มีประโยคไม่ใช่สิมีเครื่องหมาย question mark แปลว่าเป็นประโยคคำอะไรคะคำถามนั่นเอง โอเค ก็เขาบอกว่านี่คือครอบครัวของคุณใช่หรือไม่ไม่รู้แหละ ไม่รู้ติน่าหรือซูแหละถามว่านี่คือครอบครัวของคุณใช่ไหมเขาก็ตอบว่าอะไรคะ Yes It is แปลว่าใช่ นี่แหละ เป็นครอบครัวของฉันเองในรูปนี้เนาะ ต่อมา อีกภาพหนึ่งเขาก็บอกว่า Who this? Who's this? นักเรียนสามารถเขียนคำอ่านตาม teacher ได้เลยนะคะ ลงไปในแบบฝึกหัดเพราะว่าถ้าเรากลับมาย้อนดูเนี่ยเราจะได้มีการอ่านออกเนาะแล้วก็พอเราอ่านออกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะแปลได้นะคะอันนี้เขาพูดว่า Who's this? Who this? Who แปลว่าใคร อันนี้ย่อมาจาก is นะคะ ก็แปลว่าเป็นอยู่คือได้หมด อันนี้ this อันนี้แปลว่านี่ นี่คือใครหรอ เขาถามนะคะว่านี่คือใคร เขาก็ตอบว่า is my father. Is my father แปลว่า คนนี้คือพ่อของฉัน father แปลว่าพ่อนะคะ my แปลว่าของฉัน เนี่ยคือพ่อของฉัน ต่อมา ข้างล่าง เขาก็ถามอีกว่า Is this your mother? Yeah. Is this your mother? มี question mark อีกแล้วก็แปลว่าเป็นประโยคคำถาม เขาถามว่านี่คือแม่ของคุณใช่หรือไม่ถ้าขึ้นต้นประโยคด้วยคำกริยาคือ is am are เนี่ย เราจะรู้ว่าการตอบเนี่ยจะต้องตอบไม่ yes ก็ no เนาะ ก็คือใช่หรือไม่ใช่นั่นเอง คนนี้เขาบอกว่า yes it is แปลว่าอะไรคะ yes yes แปลว่าใช่นั่นเอง ใช่เนี่ยคือแม่ของฉัน ต่อมาเขาพูดว่า this is my brother แปลว่า นี่คือพี่ชายหรือน้องชายของฉันเนาะ อันนี้เหมือนเป็นการชี้ให้ดูเลยว่าคนนี้คือพี่ชายหรือน้องชายของฉันและ and แปลว่าและนะคะ and this is my sister.
Yeah. และนี่คือ this is ก็แปลว่านี่คือพี่สาวหรือน้องสาวของฉันนะคะ โอเค ใครที่ไม่ทันไม่เป็นไร สามารถกด stop ได้แล้วก็ค่อยๆเขียนนะคะ นี่เดี๋ยว teacher จะขอไปต่อนะคะ เคลียร์ก่อน โอเคค่ะ ต่อมาหน้าต่อไปเลย นี้เขาบอกว่า practice in pair look up and answer ก็คือให้เราดูถามแล้วก็ตอบด้วยนะคะแปลว่าถาม answer แปลว่าตอบ ก็เหมือนดูอ่ะ ดูในรูปนี้เนาะเขาก็มีการสนทนากัน เขาชี้ไปที่อะไร ชี้ไปที่ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ ดูจากรูป เขาเลยพูดว่า who es ด้วย who's this who's this แปลว่านี่คือใคร ผู้หญิงก็ตอบว่าอะไรคะ เป็นเด็กผู้หญิงเนาะในรูปเนี่ย ก็ตอบว่า is my sister แปลว่าอะไรคะ ก็คือพี่สาวของฉันนั่นเอง คนนี้คือพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน ได้หมดเลย sister แปลได้สองอย่างนะคะ ไม่พี่สาวก็น้องสาวค่ะ โอเค ต่อค่ะ อ่ะ มาถึงหน้าที่ 25 นะคะ ก็มาดูกัน คนนี้เขาบอกว่า who that who that โอ๊ยลืม who that แปลว่านั่นเนาะ that แปลว่านั่น นั่นคือใครเขาชี้ไปที่รูปผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนแบบ มีริ้วรอยนิดนึง เราก็ดูออกเนาะว่าเป็นคุณไม่คุณย่าก็คุณยายนะคะเขาถามว่านั่นคือใคร ผู้หญิงตอบว่าไงคะ is my grandmother โอเค It's my grandmother แปลว่า นั่นน่ะ คือคุณย่าหรือคุณยายของฉันเอง my แปลว่าของฉันนะคะ grandmother ก็แปลได้สองอย่างก็คือ ไม่คุณย่าก็คุณยายครับแล้วเขาก็ถามอีก แต่เป็นลักษณะการถามที่แตกต่างจากคำว่า who ละถ้าถาม who อะไรเงี้ยเขาก็จะต้องตอบด้วยคำศัพท์ใช่ไหม แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย is มันเป็นการขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ is that your grandfather? อันนี้เขาขึ้นต้นด้วย is เวลาตอบก็ไม่ yes ก็ no เนาะอ่ะเขาชี้ไปที่รูปคุณปู่หรือคุณตาแหละแก่ๆผู้ชายก็ถามว่า Is that your grandfather? Is that your grandfather? นั่นคือคุณปู่คุณตาของคุณใช่หรือไม่ เพราะว่ามี question mark อย่าลืม เราต้องแปลภาษาไทยให้รู้สึกว่ามันเป็นประโยคคำถามเหมือนกับภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าแมวมากวนแมวแอบมากวน อ่ะโอเค ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า Yes, it is นะคะ Yes, it is แปลว่าอะไรคะ ใช่ นี่แหละคือคุณปู่คุณตาของฉันเอง โอเค ใครที่ยังเขียนไม่ทัน teacher ก็กด stop ได้เลย อ่ะ ต่ออีกสักสไลด์หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะหยุดพักเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูในวันถัดไป teacher จะสอนอีกคลิปหนึ่งแยกให้นะคะ อ่ะ เรามาหน้าที่ 16 ค่ะ หน้าที่ 16 ดูจากรูปมีหมายเลขนี้ อันนี้หมายเลข1นะคะ อันนี้หมายเลข2หมายเลข3แล้วก็หมายเลข4อันนี้หมายเลข1ก็คือเป็นพ่อ หมายเลข2เป็นแม่ หมายเลข3เป็นพี่ชายหรือน้องชาย หมายเลข4เป็นสาวหรือน้องสาวส่วนคนนี้ก็คือตัวเราเองใช่ไหมอ่ะเขาถามว่าอะไรคะ Who this? Who this? แปลว่า นี่คือใคร ใช่ไหม นี่คือใคร นี่คือใคร ผู้หญิงเขาพูดว่าหมายเลข1เนาะ เราก็ต้องตอบว่าหมายเลข1ใครใช่ปะอ่ะเขาตอบว่าอะไร is อย่าลืมนะคะ ถ้าถามขึ้นต้นด้วย who เราจะต้องตอบเป็นคำศัพท์ตัวบุคคลนั้นนะ ต้องถามว่าใครเนาะ Is my father แปลว่าอะไรคะ นี่คือพ่อของฉันเองอ๋ออันนี้เขาก็ถามอีก Who that? Who's that? แล้วนั่นล่ะคือใคร ชี้ไปหมายเลข3ผู้หญิงก็ตอบว่า is my brother.
It's my brother แปลว่า เนี่ยคือพี่ชายหรือน้องชายของฉันเองอ่ะอันสุดท้ายเห็นไหมเขาไม่เหมือนคนอื่นละ เป็น is that เป็นการถามแบบขึ้นต้นด้วย is เนาะ your sister ถ้าขึ้นต้นด้วย is แน่นอนตอบไม่ yes ก็ no เราไปดูซิเขาบอกหมายเลข4เขาถามว่า is that your sister แปลว่าอะไรคะ นั่นคือพี่สาวหรือน้องสาวของคุณใช่ไหมแล้วเรามาดูหมายเลข4นะคะ เป็นผู้หญิงเนาะโอเคก็ตอบว่า yes it is นั่นเอง โอเค นักเรียนก็สามารถเขียนภาษาไทยลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะวันนี้teacher ไม่ได้สั่งการบ้าน เพราะว่าเหมือนให้เราได้หยุดพักผ่อนด้วย แต่ในคลิปหน้าจะมีการบ้านนะคะ โอเค goodbye เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่นะคะ